ทำไมกยทเขาถึงไม่แนะนำให้ปลูกยางในที่นา มีทางเดียว เพราะว่าเราปลูกไปแล้ว
ค่ะ
มีทางเดียวคือเราเวลาเราไถเนี่ยให้เราไถให้มันยกร่องขึ้นมาทางนี้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้ร่องกลางมันให้มันเตี้ย
ค่ะทางนี้สูง
พอเวลาน้ำมาให้มันไหลหนี
ค่ะ จะเข้ามารถไถจะเข้ามาหลายครั้งแล้วแต่มันเข้าไม่ได้ค่ะรถจม
ครับคือยางเนี่ยนิสัยของเขาก็คือหากินตื้น ชอบชื้น
รากตื้น จ้ะเราชอบชื้น
แต่ไม่ชอบแฉะ
ค่ะ
ขาดน้ำไม่ได้
ค่ะ
ขาดน้ำคือตาย
ค่ะนี่คือน้ำท่วมขังอยู่
อันนี้คือแฉะ อันนี้คือน้ำแฉะครับ
แฉะเลยถูกต้องใช่ค่ะ
แล้วเราใส่ปุ๋ยเคมีเดี่ยวๆแบบนี้ดินนาแบบนี้ไม่ได้ครับ
ใช่ค่ะ
เคมีต้องบวกกับอินทรีย์ถามว่ามันจะตายไหมไม่ตายครับ
ค่ะ ไม่ตายแต่มันไม่โต
ไม่ตายแต่มันไม่โตแต่ว่าเนี่ยถ้าเราดูแลทันถ้าเราเอาทันเนี่ย
อ่า ค่ะ
โต
ค่ะ
เห็ดเอาในช่วงแรง
ทำช่วงแรงเหรอคะ
ใช่ช่วงปลายฝนเนี่ย
ค่ะ
คือเฮาเริ่มเห็ดเอาเลยว่ายางเนี่ยมันจะชอบชื้นๆแห้งๆ
กันยา
สรุปเลยเนี่ยอาการเหลืองนี่เกิดจากอาการน้ำขัง
เธอ น้ำ ค่ะ
ครับน้ำขังเพราะมันเป็นที่นาแล้วอีกอย่างหนึ่งดินมันความอุดมสมบูรณ์มันต่ำ
ค่ะ
ทุกที่อ่ะถ้าเขาทำนามาแล้วเนี่ยธาตุอาหารที่อยู่ในดินเนี่ยเขาถูกดูด ถูกขึ้นไปบำรุงเป็นต้นข้าวครับบำรุงเป็นเม็ดข้าว หลายต่อหลายปีแล้ว
เพราะว่าสมัยก่อนปลูกยางมันไม่ได้ยากเหมือนเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
ปลูกยังไงก็ได้อะไรก็ได้อะ
เพราะสมัยก่อนดินสมัยก่อนมันยังไม่เสื่อมโทรมขนาดนี้
ค่ะเพราะว่าปลูกยางมันก็หลายแปลงแล้วเนาะโอ้ทั้งของน้องทั้งของฉันนะว่ามันได้ยากไม่ได้อะไรแบบนี้เลยอ่ะ
ใช่ ครับ ทุกวันนี้มันก็แล้วโลกมันก็พัฒนาเก่งขึ้นด้วยมีมาใหม่ๆเยอะแยะเลย
ค่ะ
แล้วก็ดินมันเสื่อมลงเสื่อมลงเป็นโรคใบไหม้ใบติดไอ้ตัวเนี้ยมันเกิดจากการขาดสารอาหารบางตัว ครับโดยเฉพาะไอ้ตัวที่ไนโตรเจน แมกนีเซียม
ค่ะ
ตัวเนี้ยมันจะทำให้ใบเขียว แล้วก็เป็นใบที่แข็งแรงแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นใบจุดใบด่างเป็นใบจุดตานก
อืม อืม
เกิดจากดินที่เป็นกรด
อ๋อค่ะ
ครับดินคือบ้านของต้นยาง
คือพูดง่ายๆเลยอ่ะอันดับหนึ่งอ่ะถ้าเป็นนาแหละ ต้องจัดการในกรณีพิเศษในกรณีพิเศษในกรณีพิเศษ
ใช่